พี่น้องมื้อนี้มาเก็บบักถั่วอยู่สวน อยู่สวนอ้ายเนาะบ้านดอนคา แดดพี่น้องเบิ่ง ฮ้อนฮ้อนอีหลีแดด
พริกกระดก
นี่ ก็หมากพริก หมากพริกก็เป็นแบบนี้
แป้ง โอ้แป้งก็ยังแต่ติด
เบิ่งนี่ หมากแตงก็ยังแต่หมากลองปอกแล้วแปะนั่นนี่พี่น้อง
แนวใส่ก็บ่ได้มาก็
<laughs> ก็หมากข้าวโพดพี่น้อง
ยุ่งตัว
หมากข้าวโพดมีเบิดหมากแตงหมากข้าวโพด โอ้หมากถั่วยาว หมากข้าวโพดพวมกำลัง เป็นหมาก เก็บหมากถั่วตำกินพี่น้อง อาหารเพล อาหารเที่ยงเฮา ผักกาดดอก พี่น้องหมากถั่ว หมากอันนั้นสีใหญ่ๆนี่
พี่เด้เดี๋ยว
เออ ถั่วยาวพี่น้องบ่ งาม
โอ้หน่วยนี่ข้างหน้า
พี่น้อง
ยาวๆนี่
ยาวเป็นยาว ถ้าเห็นแนวบ่จ๊ะ
โมเมน
โอ้ยคนหลายเด้
ข้างล่างสิเป็นปลาอ้อยนะครับ
ทางล่างกับปลาอ้อยพี่น้องนี่
มีขายน้ำอ้อย
ทางล่างสวน ปลาอ้อย
โกะ
อาหารเที่ยงเฮาก็ สิตำหมักถั่วทอดไข่ โอ้ หลายเติบพี่น้อง ถั่วมันก็สิเป็นเพลี้ยลงนี่พี่น้อง หมักตอหมักแตงก็ดิ เป็นหมักถั่วหมักตอกหมักแตงธรรมชาติเฮาพี่น้อง ใช้ผล ธรรมชาติ พอละ
หมกถั่วปลอดสารพิษพี่น้อง หมกถั่วปลูกเอง
ก็มะเขือพี่น้อง กำลังปลูก
หมักแตงก็ยังแต่หน่วยน้อยๆ
หน่วยใหญ่ก็เบิดละแต่หน่วยปลายมัน นี่เด้ อืมไป อืม เฮาเก็บก็ได้ ส่ำนี้พี่น้องเฮาเก็บ สิเอาไปตำ กิน ตอนเที่ยงพี่น้อง ไป ไปตำกิน
บายพี่น้อง